พระล่างนิยมมากแห่งเมืองพะเยา สวัสดีค่ะ ดิฉันขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมืองปากพนังอย่างเป็นทางการค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านเยี่ยมชมเมืองปากพนังของเราค่ะ เมืองปากพนังของเรามีดีค่ะ อย่างแรกรังนกเลื่องชื่อเราพาทุกท่านไปเยี่ยมชมตึกที่ตั้งเด่นสง่าอยู่กลางเมืองปากพนังก็คือบ้านของนกของเรานั่นเองค่ะอำเภอไหนจังหวัดไหนมีเหมือนอำเภอปากพนังเราบ้างคะ แล้วก็จะพาไปเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะคะคือประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์เราไปนั่งดู บรรยากาศริมแม่น้ำทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็น ฝั่งของด้าน น้ำเค็มเองก็ตามแล้วก็ฝั่งของด้านน้ำจืดมันจะเป็นระบบนิเวศที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะแล้วไปเยี่ยมชมพระตำหนักพระตำหนักประทับแรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลังจากนั้นเดินทางต่อไปค่ะไปชมการทำขนมลาของบ้านหอยรากค่ะซึ่ง เราไปเยี่ยมชมแล้วเรายังสามารถที่จะ ชิมขนมลาตรงนั้นได้สดๆร้อนๆเพราะเขาจะทำ เขาจะทำขึ้นมาสดๆร้อนๆเราสามารถจะ เยี่ยมชมแล้วก็กินแล้วก็ก่อนจะกลับนะคะก็แวะชมซื้อของฝาก จากศูนย์โอท็อปของตำบลหูล่องแล้วก็ไปปิดท้ายกันที่ ตลาดร้อยปีเมืองปากพนังค่ะปากพนังของเรามีดีมากกว่าที่คุณคิดค่ะขอบคุณค่ะ